แฮมสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่กับช่องอูอู Channel นะจ๊ะ <coughs> อ่าได้ยินเสียงอันนิดนึงก็ขอกราบขออภัยด้วยนะจ๊ะ วันนี้เข้าสู่ช่วงอัลบั้มที่คู่ควรนะจ๊ะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่จากอัลบั้มใหม่ Glitch More ของ NCT Dream นั่นเองนะจ๊ะ อาจจะมีแบบแสงนิดนึงคือแสงไฟแล้วนี่แหละ เออ นะ ก็ซื้อมานะคะที่ทุกคนเห็นอ่ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทฟรีโปสเตอร์ แล้วก็แถมโปสเตอร์มาจ้ะ โปสเตอร์ แต่ยังไม่ได้แกะนะ ก็น่าจะเป็นแบบ หน้าตามหน้าปกเนอะเนาะ อืม แล้วเราจะมาแกะกัน นะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไง นะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแกะสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ เอาละจ้ะทุกคนนี่คือแกะเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วเมื่อกี้ก็ไปอัญเชิญรูปพี่เต็นมานะจ๊ะ เดี๋ยวรูปพี่เต็นเราจะแปะไว้ตัวบนในนี้ นี้ นี้ นี้นะจ๊ะ เราอัญเชิญพี่เต็นมาพูดว่า พี่เต็นเรียกเรียกน้องเหลินเหลินจิ้นหรือน้อง Jaemin มาก็ได้นะ ให้มาหาลูกคนนี้หน่อยอะไรอย่างนี้ มา เรามาเปิดดูกันว่าเราจะได้การอะไรนะจ๊ะ ส่วนรายละเอียดของอัลบั้มเดี๋ยวค่อยมารีวิวที่หลังเนาะ โอเค มา โอ้ my god โอ้โอ้โอ้น่าหยิบยากการถ่ายมือเดียวก็ลำบากเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออุ้ยอุ้ยเฮ้ย Jaemin โอ้โห มาจริง Jaemin ลูกแม่ Jaemin อุ้ยขอบคุณพี่เต็นมากที่เรียก Jaemin มา อุ้ยขอบคุณมากโอ้ Jaemin อุ้ยแก คือรูปพี่เต็นอะ ถามว่าศักดิ์สิทธิ์ไหม เขาไปไอเนี่ยอัญเชิญก่อนของ NCT หนึ่งสองเจ็ดมาใช่ปะ ฉันก็มาอัญเชิญของแก๊งดีม มือแก ได้ Jaemin มา มันจะมีก่อนหน้านี้ทุกคนที่เป็นคลิปสั้นอะแล้วก็ใช้รูปพี่เต็นเหมือนกัน เรียกน้องเจโน่น้องไออัลบั้มของอ๋อพี่ปก member ของน้อง Renjun นี่อันนี้ก็ได้ น้องเจโน่มาเหมือนกันเนาะ แต่ฉันได้ ดีใจมาก น้อง Jaemin มาหาแล้ว ดีใจมาก อันนี้เราจะไม่ให้น้องนะ ถ้าของเจโน่เราให้ แต่ถ้า Jaemin เราไม่ให้นะเฮ้ย อ่ะรายละเอียดมาดู แล้วก็จะมีแผ่นซีดีเนาะอุ๊ยฉันดีใจไม่หายเลยว่าฉันได้ Jaemin มานะจ๊ะแผ่นซีดีโหดีใจ อันนี้ก็น่าจะเป็น รูปเนาะเออ ถ้าอ่านี้สติกเกอร์นะจ๊ะ เก็บไว้แล้วแหละทุกคนนะ อันนี้ก็ โปสเตอร์เนาะไว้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  โอ้บานเลย โอ้แต่ฉันดีใจมากเลยไปอัญเชิญพี่เต็นมานิดเดียวเลยได้ Jaemin มา เดี๋ยวดูรายละเอียดอัลบั้มข้างในเนาะ มีอะไรบ้างไปเบม อ๋อ โอ้โห เฮ้ย คอนเซปต์นี้ก็คือแบบเท่เฟี้ยวเลยอ่ะ ดูดิโห สุดยอด อ๋อ มันจะมีเพลงเนาะอืม เตเตอร์เตเตอร์เนาะอืม อืม โอ้เออเนี่ยอัลบั้มที่คู่ควรจริงๆนะทุกคน แต่ ดีใจมาก ฉันอัญเชิญรูปพี่เต็นและได้น้อง Jaemin มา เอ๊ะ หรือว่าเราการพูดไป การพูดที่ประโยคสองมานี่คือแบบเจ๋ง ดูดิน้อง Jaemin น้อง Jaemin นี่นะคะอัลบั้มที่คู่ควรของจริงนะจ๊ะน้องเจโน่เจโน่เจโน่ขยับยังไง เนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ <laughs> อ่ะเนี่ยทุกคนนี่คืออัลบั้ม Glitch More ของ NCT DREAM โหดีใจมากน้ำตาจะไหลได้น้อง Jaemin มา แสดงว่าพี่เตนนี่ เรียกใครก็มา โอ้โหเอ้ย หรือว่าเราต้องซื้อ เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด มา แล้วก็เอารูปพี่เตนมาอัญเชิญแล้วก็เรียก โดยองไหมเออเนาะลองเรียกพี่โดยองมาเดี๋ยว ใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะทุกคน เราจะได้มี sub <laughs> เราจะได้มี sub นะคะ จะไปซื้อ NCT หนึ่งสองเจ็ด แล้วมาเอารูปพี่เตนมาอัญเชิญดีกว่าเนาะ นะจ๊ะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย